สุดท้ายที่พิเศษมากๆที่ต้องบอกกันเลยว่า พี่ตี พี่ตีถือวิสาสะนะครับผม
อะไรนะ อะไรนะครับผม
เลือกเพลงสุดท้ายมา
ครับผม ผมอยากจะใช้เพลงนี้มอบให้กับใครสักคนครับ
เออ ครับผม อ๋
ใครครับใคร
ใครครับใครใคร
อ เห็นเห็นเขาบอกว่าชื่อเพลงหยุด แต่ว่าของหยุดของพี่ตีอะคืออยู่ที่พี่แอฟทักษะออนนะ
อ๋อ ก็มีมีคุยบ้างครับว่าแบบเออ คุยกับพี่แอฟบ้างว่าว่าเออข่าวมาอย่างนี้ ตีลำบากใจไหมหรืออะไรเงี้ยครับผมก็จริงๆก็บอกว่าไม่ไม่ไม่ลำบากใจเลยครับตีก็ชื่นชอบพี่แอฟอยู่แล้วแล้วก็ยินดีด้วยซ้ำที่ที่พี่เขาให้เกียรติเราแล้วก็เอ็นดูเราครับผมตีว่าความรักนะครับไม่ไม่มีอะไร มากั้นได้ไม่ว่าจะเป็นอายุเป็นเพศหรือว่าอะไรตีมองว่าความรักมันเหมือนแบบ ถ้าเรารักกันอะ จะเป็นใครก็ได้ครับผมก็มีตีก็มีส่ง ช่อดอกไม้ไป แสดงความยินดีแล้วก็สุขสันต์วันเกิดพี่แอฟครับผมใช่ อืมอันนี้ก็เหมือน ก็รู้สึกขอบคุณมากกว่าครับที่เหมือนทุกคนให้ความสนใจเราแล้วก็ชื่นชอบเคมีตีแอฟครับผมก็ ก็รู้สึกดีใจมากๆครับอันนี้ตีก็ มองว่าใครจะคิดยังไงก็ก็ได้นะครับ ตีชอบพี่แอฟครับ
บอกเขาในรายการเหมือนกันว่าชื่นชอบ
ใช่ครับ ก็เคยออกรายการสามแซ่บด้วยกันแล้วก็มีการได้เล่นเกมอะไรเงี้ยครั้งแรกก็ไม่คิดเลยว่าเราจะได้จับคู่กับพี่แอฟเพราะว่า มีตั้งสามคนเนาะสุดท้ายก็เออได้ได้เจอพี่แอฟแล้วก็เหมือนโชคเข้าข้างหรือว่าโชคดีมากๆครับที่ได้มาเล่นเกมด้วยกันกับพี่แอฟ
อ่างแล้วแล้ว
อ่าตายศพสีชมพู
ยังไม่สั่งคัดเลย
มุมกล้องมุมกล้องไม่ต้องตกใจค่ะตี
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องตกใจเดี๋ยวน้องตกใ
มุมกล้องเหรอเมื่อกี้เหรอ
ตอนนี้ใจผมเต้นแบบ
จ
คือตอนนี้คือเหมือนใจไม่อยู่กับตัวแล้ว
เหรอคะ
คือโดยส่วนตัวผมชอบพี่แอฟอยู่แล้วด้วย
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงฮะแม่
ค่ะ
ตอนนี้
ดีค่ะ
ดี
เหมือนโชคเข้าข้างหรือว่าโชคดีมากๆครับที่ได้มาเล่นเกมด้วยกันกับพี่แอฟครับ
พอจบรายการได้มีแบบบอกเขานอกรอบไหมว่า ชอบมาก
ก็มีบอกอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วครับ <laughs> ว่าชอบพี่แอฟ ครับ
แม่แอฟดูอยู่บอกเลยนะแม่
ก็เอ่อตี๋ชื่นชมพี่แอฟมากๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานหรือว่าชีวิตส่วนตัวพี่แอฟเป็นคนที่ตั้งใจทำงานแล้วก็ ทำอะไรก็คือจริงจังแล้วก็ทำออกมาได้ดีมากๆครับก็ชื่นชมผู้หญิงสวยจากข้างในเหมือนพี่แอฟครับผม
ถ้าเกิดมีโอกาสแบบหลายคนก็ลุ้นเหมือนกันนะว่าเป็นให้เป็นตี๋อะไรอย่างเงี้ย
ครับก็ขอบคุณแฟนๆหรือว่าบางคนที่ชื่นชอบหรือว่าเชียร์ตี๋แอฟนะครับก็ถ้ามีโอกาสหรือว่าถ้า ผู้ใหญ่เห็นหรือว่าชื่นชอบเราหรือว่าเคมีตี๋แอฟเนี่ย ก็ บอกเลยว่าถ้ามีคนติดต่อมาเนี่ยก็ยินดีที่จะรับครับ
อันนี้คือขายงานไปหนึ่ง
<laughs> ขายงานหนึ่งครับผม
ขอจุดแข็งจุดอ่อนหน่อย
เริ่มเลยฮะ
เอาเลย
เริ่มเลย
คือ present ให้แม่แอฟหน่อยอ่ะ
จุดแข็ง รักเดียวใจเดียวครับ จุดอ่อนพี่แอฟทักษอร
คนนี้ใช่ไหมที่เป็นข่าวเนี่ย คนนี้ใช่ไหมจุดแข็งคือรักเดียวใจเดียวจุดอ่อนคือแอฟทักษอร
เขาตอบตามมารยาทตี๋เขาเป็นคนแบบมีมารยาทเออ
ไม่ติดตูดูแบบว่า
เป็นแฟนคลับพี่แอฟ
แฟนคลับ
เขาดูเสียอาการไหมฮะ
เสียอาการ
ใช่ไหมฮะ
เสียเขาเรียกเสียทรง เสียทรง